ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดพระพุทธบาทเขาน้อยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี มาถ่าย ทุ่งดอกคอสมอสสวยๆสักหน่อยภายในวัด ทุ่งดอกคอสมอสทุ่งสิริสมัย อยู่ภายในวัดพระพุทธบาทเขาน้อย อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ ตอนนี้มันกำลังบานเต็มที่เลยครับ พอดีช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาผมไล่ไปเที่ยวแถวสระบุรี พอดีเปิดดูใน แผนที่ใน จี พี เอส เห็นมันสวยดี ก็เลยลองแวะไปดู ไปเป็นไปครั้งแรกยังไม่เคยไปเลยครับจะมีชุดญี่ปุ่นให้ถ่ายรูปด้วย ชุดญี่ปุ่นให้เช่าถ่ายรูป ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นป้ายห้ามบินโดรนก่อนก่อนได้รับอนุญาต อันนี้เป็นประวัติของทุ่งสิริสมัย เป็นลูกศิษย์ของ ท่านเจ้าอาวาส วัดนี้แหละครับเขาเขาเอา เอามาปลูกไว้ ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ดอกคอสมอสกำลังสวยเลยตอนนี้ ช่วงปีใหม่ ตอนผมไปเนี่ยมันกำลังบานเต็มที่เลยสวยมากเลย ใครที่ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอลง Facebook ลง TikTok ลง YouTube ก็ไปได้นะครับ ช่วงเดือน เดือนมกรามันมันกำลังบานเต็มที่เลยมกรา นี่กำลังสวยเลย วิว เป็นทุ่งดอกไม้สวยๆมีมีหลายสีครับ ด้านหลังจะเป็นวิวภูเขาสวยมากเลยนี่มีมีสาวๆไปถ่ายรูปเพียบเลย มีนักมีนักท่องเที่ยวมีสาวๆไปถ่ายเยอะเลย จะมีหลายสีสีแดงสีขาวก็มีสีม่วงก็มี สุดยอดมากๆ เซลฟี่ตัวเองซะหน่อย แดดแดดกำลังร้อนเลย ผมไปช่วงเย็นช่วงบ่ายๆก็เลยเลยเดินแบบสบายๆชิลๆเลย ช่วงเย็นๆช่วงห้าโมงเย็นตอนนี้ตอนตอนที่ถ่ายเนี่ย ช่วงห้าโมงเย็น ไม่ร้อนกำลังพอดีเลย ทุ่งดอกคอสมอสทุ่งสิริสมัย ภายในวัด พระพุทธบาทเขาน้อย อำเภอ แก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ สุดยอดมากๆ